สวัสดีครับผมผมตี Devilrose Hell ตอนนี้ผมในเกม Dead Effect part ที่สี่แล้วเยี่ยม ไปบุกกันต่อ ว้าวตอนนี้เรามีนี่นะ เน้นลูก ขอเน้นการ reload ครับไปทางลูกโม่ นาเมด นาเมด ครับเน้นกัน ไม่งั้นไม่ได้เลย เน้นไปทางรีโหลดนะ ปืนนี้ใช้ยาวๆ ลดเสียงไหมเบาไปเอ้ยนี่ดังไปไม่ใช่เบาไป ว้าวตื่นมาก็เจอญาติ มาแล้วครับ โอเค ซอมบี้ไวรัส ตอนนี้หาเงิน ทำงานหาเงินเก็บมาคราฟของ ไม่ใช่ขาของมาซื้อมาอัพของ ถูกแล้วไอ้ มาคงมาคราฟอะไรวะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับทุกคนเลย บ้านคนดังก็อย่างนี้แหละ วุ่นวายเสมอ ปัดโต ต้องระวังตัว เริ่มใส่เร็วขึ้นเยอะ ใจเย็นใจเย็นครับพี่ขอแตกพอดี ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ต้องเป็นหน้าที่เราอีกแล้ว ไอการเผชิญโชคนี่ต้องเป็นเราทุกที ใครมาร้องตุ๊ดแตกแถวนี้ ไม่ค่อยจะตายกันเลยนะพวกแก ลูกดกไว้ก่อนลูกดกไว้ก่อนอืม เติมยาอยู่ ถือก็ไม่เร็วมาก อันนี้น่าจะนาน เจออะไรเราก็จะยิงนะ เจ็ดตอนรับตัวแรกเลยเหรอ โอ้โหตัวอะไรเนี่ย โอ้ใช้เลือดโจมตี สู้เหรอ ไม่ดีไม่ดีเข้าใกล้ไม่ดีแน่นอน เข้าใกล้มากไปไม่ดี เสียเลือดเปล่า ตรงนี้ ช่างมันลิฟต์ช่างมัน กดลิฟต์ไว้ ลูกกระสุน เงิน โอเคสามพันหก คุ้มจุดแย่ โจโจไปเจ็บแย่ จะเอาไอ้ยิงไม่โดน เอา เอาวืดสามโอ้โห สายตาทำด้วยอะไร ก็เรียกว่าว่าวแดง ใส่เลยเหรอ ใส่เลยเหรอ เอาครับ puzzle puzzle แล้วก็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 โอเค โอเคแล้วละ ไปบอกจัดไป ตัวสุดน้อยมาก เอลเนลอะไรคุยอะไรกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปไป ประจำลูกสองไว้ก่อนนะ หน้าที่ก็อะไรอะไรก็กูแบบอะไรอะไรก็กูไปหมด โอ้โห อันตรายมากครับ เติมแป๊บหนึ่ง อะไรอะไรก็ผมไม่หมด อย่ากวนตีนนะอย่ากวนตีน เอออย่ากวนตีนอย่าพุ่งพุ่งทะลุกำแพงมาไม่เอาไม่ดี ไม่เอาไม่ดี โอเค แฟดคู่ แล้วก็ โอเค ได้รหัสแล้ว ไปได้รหัสแล้วก็ไปเดี๋ยว สู้สุดเราเต็มแล้ว Don't worry โอ้ไม่อยากตายกันเลย ด้านลูกกระสุนหรือไงพวกแกฮะ ก็หวังว่าคงจะไม่มีอะไร ตรงไหนมีตู้ขอตู้ ขอตู้จะมีดีเสมอ นั่นคือก็ลูกกระสุน โอเคกดลิฟต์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 ลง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  ขึ้นขึ้นขึ้น อย่าเด้ออย่าเด้อผม ใส่เต็มที่ ระวัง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  วืดไปเยอะ วืดแล้วต้องรีบแก้ไม่ได้โดน เดี๋ยวเติมช้าอยู่เลย แต่ก็ถือว่าเร็วอยู่ หยิบแบงค์นำมาคู่ไว้ จะมีอะไรต้อนรับอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เช็คให้หมด ไป ไม่มีอะไรแล้วก็ไปกันเถอะคุณผู้ชม กระแสตอบรับก็ถือว่าดีนะดูสองสามคนก็ถือว่าโอ้อุ่นใจแล้ว อ่าไม่มีอะไรไปลง ที่เดิม ระแวงลงมาเนี่ยยังเจออีกแม่งเสียว เลยไม่รู้ ตัดให้ร่วงไปตัวหนึ่งแล้วก็กด โยกไปไม่ตายโยกไปไม่ตาย โอเค สวยๆแล้วลูกพี่ อืมโอเค ลูกกระสุน โอเคกับเงินอีกสี่พันโอเคคุ้มคุ้ม โอเคต้องการเงินได้ต้องการเงินเยอะๆอะไรอีกล่ะ แมวอะไรจีบกันหลอดจ้าจีบกันหลอดจ้าอืม เอาซองกวาดให้เรียบ จากนั้นทางไป มาทางนี้ก่อนแวะ มีอะไรไหมมีเงิน เก็บไปพันสองกูเอาหมด ก็ไปสิบสามนาทีแล้วเนี่ยด่านหนึ่งมันเริ่มเพิ่มเวลาขึ้นเรื่อยๆแล้วไง ไม่เข้าใจทำไมต้องมี มารับมา อุ้ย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 จะสู้ สู้เหรอจ้า มาช้าเหลือเกิน ไม่ค่อยชอบไปตัวที่กระโจนก็มาหาเนี่ยจริงๆ โอ้ทางตรงเสร็จแบบ กระโจนเข้ามาก็มา หลบฮีหลบไปพี่ต่อ โอเค ยิงไปสกัดไป หลบไป หลบ ขอแป๊บนึง จัดไปตามหน่อมาทำไมมาทำไม โอเค ไม่มีอะไรแล้วไม่มีแล้วนะ แก้รหัสจบ โอเค เจ็ดห้าเก้า โอเค เอาเป็นการจบผ่านอย่าลืมกดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย